ในการปักชำนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับนั่นก็คือถุงดำนะครับ เราอาจจะใช้ อุปกรณ์อย่างอื่นทดแทนก็ได้นะครับ2นะครับ เป็นมีดคัตเตอร์นะครับ เราอาจจะใช้เป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น กรรไกรตัดแต่งกิ่งก็ได้นะครับ ซึ่ง กรรไกรตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันจะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้เราก็ สามารถที่จะทำให้กิ่งปักชำของเรา ออกรากได้ดีนะครับ นั่นก็คือน้ำยาเร่งรากนะครับ หากเราไม่มีน้ำยาเร่งรากนะครับ เราสามารถใช้ กะปินะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือกะปินะครับ เราสามารถใช้กะปิแทนน้ำยาเร่งรากได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไรนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือ วัสดุปลูกนะครับ ซึ่งวัสดุปลูกที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็นการผสมกันระหว่าง ดินแล้วก็ มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็แกลบนะครับ แล้วก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ ในอัตราส่วน1ต่อ1ต่อ1และต่อ1นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ ซึ่งกิ่งพันธุ์ที่ครูเลือกมานะครับ จะเป็น กิ่งพันธุ์ต้นมัลเบอรี่นะครับ หลายคนน่าจะเคยกินนะครับ ผลของมัลเบอรี่นะครับ ถ้าเป็นลูกสีแดงๆนะครับ จะมีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะครับ ซึ่งถ้าอยากให้หวานเราก็คงจะต้องบริโภคผลที่มีสีออกม่วงๆดำๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียม ถุงดำนะครับ โดยการนำวัสดุปลูกนะครับ ใส่ลงไปในถุงดำนะครับ หากถุงดำที่เราใช้นะครับ มี ความยาวมากจนเกินไปนะครับ เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ โดยการพับขอบถุงลงมานะครับ เอาตามความเหมาะสมนะครับ หรือจะพับลงมาประมาณ 1-2 นิ้วก็ได้นะครับ จากนั้นก็จัดทรงของถุงดำนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำวัสดุปลูกที่เราเตรียมนะครับ มาใส่ในถุงดำนะครับ ถุงดำนะครับ จะมีมุมอยู่4มุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในการที่จะอัด วัสดุปลูก บริเวณมุม4มุมนี้ให้แน่นนะครับ เพื่อ เวลาเรานำไปวางในพื้นเนี่ย ถุงชำจะได้ไม่ล้มนะครับ
这一次，我真的
จากนั้นนะครับเราก็เติมวัสดุปลูกลงไปให้เต็มนะครับโดยที่ไม่ต้องไปอัดหรือว่าไม่ต้องไปเน้นให้มันแน่นนะครับเราปล่อยให้มันโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาเตรียมกิ่งพันธุ์กันนะครับซึ่ง ก็ครูได้เลือกใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มความสะดวกมากขึ้นนะครับ ลักษณะของกิ่งพันธุ์นะครับเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ส่วนที่ครูชี้อยู่นะครับเป็นลักษณะของกิ่งที่มีความแก่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นกิ่งที่มีความอ่อนนะครับ ซึ่งตรงกลางก็จะเป็นกิ่งที่ มีความเป็นกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง3แบบนะครับ ทีนี้นะครับในการเลือกกิ่งนะครับครูยกตัวอย่างกิ่งที่เป็นกิ่งแก่นะครับจุดที่ครูชี้อยู่นะครับเป็นจุดของตาใบนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณตาใบเนี่ยถ้าเราตัดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่กำเนิดรากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตัดนะครับเราควรจะตัดให้มัน ชิดกับบริเวณตาใบนะครับ ยิ่งใกล้เท่าไหร่ก็จะเป็นผลดีนะครับทำให้มันออกรากได้นะครับเวลาตัดนะครับเราใช้วิธีการในการตัดเฉียงนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการออกรากนะครับ ส่วนของความยาวของกิ่งนะครับยาวแค่ไหนดีนะครับยาวประมาณ1คืบก็ได้ครับหรือจะใช้ ไม้บรรทัดนะครับหรือจะใช้วิธีการกะด้วยสายตานะครับประมาณสัก10เซนนะครับ ยาวประมาณ10เซนก็ได้นะครับหรือประมาณสัก1คืบนะครับ1ฝ่ามือของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใช้กรรไกรนะครับตัด เราก็จะได้กิ่ง1กิ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่า กิ่งที่เราจะใช้เนี่ยมีกิ่งที่มันแตกกิ่งออกมาเพิ่มเนี่ยเราก็
这一次，
สามารถใช้กรรไกรนะครับตัดแต่งนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับ
我真的睡着了。
ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราควรจะตัดให้มันใกล้กับบริเวณที่เป็นส่วนของ ใต้ตาใบให้มากที่สุดนะครับเพราะตรงนั้นคือจุดที่มันจะกำเนิดรากใหม่ออกมานะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการเตรียมน้ำยาเร่งรากนะครับซึ่งก็มีขายอยู่หลายบริษัทนะครับหลายแบบมากๆนะครับก็เราจะนำน้ำยาเร่งรากเนี่ยนะครับมาผสมกับน้ำนะครับก่อนใช้นะครับเราควรอ่านฉลากก่อนนะครับ ว่าเราจะผสมน้ำในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับกะปิครับ เราสามารถใช้กะปินะครับทดแทนการใช้น้ำยาเร่งรากได้นะครับวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับนักเรียนเอากะปิมานะครับแล้วก็นำมาผสมกับน้ำนะครับ มาละลายกับน้ำนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่การเลือกใช้น้ำยาเร่งรากหรือว่า กะปิเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการออกรากนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเราก็นำกิ่งที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ มา จุ่มน้ำนะครับ ประมาณสัก 5-10 วินาทีนะครับ จากนั้นก็ นำมาผึ่งให้แห้งนะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับ เราก็จะ กะความยาวของกิ่งครับ โดยการแบ่งความยาวของกิ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ซึ่งเราจะปักลงดินแค่ 1 ส่วน เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเราจะปัก ความลึกลงไปนะครับ ประมาณ 1 ใน 3 ของความยาวกิ่งนะครับ ไม่ว่าความยาวของกิ่งจะมีความยาวเท่าไหร่นะครับ เราจะกะออกเป็น 3 ส่วนนะครับ แล้วก็ปักลึกลงไปนะครับ 1 ใน 3 ของความยาวของกิ่งนะครับ พอเราปักลงไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้มือกดไปบริเวณวัสดุปลูกนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำสักเล็กน้อยนะครับ สถานที่ที่เหมาะสมในการนำกิ่งที่เราปักชำไปเก็บนะครับ ก็ควรจะเป็นสถานที่ที่มีแสงแดดร่มรำไรนะครับ หลังจากนี้ก็ ประมาณสัก 1 เดือนนะครับ พืชก็จะแตกกิ่งหรือว่าแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ